ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องกระปุ๋ยหลุยนะครับผม มาพบกับ ใบงานที่ 01 นะครับผมวิทยาศาสตร์ป .6 นะครับผม หน่วยการเรียนรู้ที่ เท่าไหร่ไม่รู้ครับ การแยก สารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากกันนะครับผม วิทยาศาสตร์ป .6 นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ช่องนี้เลยครับผมช่องเล็กๆนะครับผม ลักษณะ ของสารเนื้อผสมที่ผสมได้จาก สารเนื้อผสมที่ได้จาก หลังจากการตำข้าวเปลือกนะครับผม ตำข้าวเปลือกตำเอานะครับ มีสารหลายอย่างปะปนกันได้แก่ครับแน่นอนครับเป็นเมล็ดข้าวสารครับผม เปลือกข้าวสารก็ต้องมีหรือแกลบนั่นเองครับผม แล้วก็เมล็ดข้าวเปลือก มันยังตำไม่หมดไงครับ ข้าวเปลือก วิธีที่ใช้แยก ข้าวสารออกจาก สารเนื้อผสมแน่นอนครับ1หยิบออกครับไม่ต้องทำอะไรครับผมหยิบออกอย่างเดียวครับผม2การร่อนครับผมร่อนใช้ ภาชนะในการร่อนนะครับผมมันจะมีรูนะครับร่อน การฟัด การฝัด การฝัดนะครับฟึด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 กระด้งนะครับผมประมาณนั้นแหละครับผม มาดูข้อต่อไปครับผม วิธีการที่เลือกเพื่อแยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมคือ วิธีที่1การหยิบออกครับผม เป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เหตุผลที่เลือกนะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมสามารถแยกเมล็ดข้าวสารออกได้ 2การร่อนสะดวกสบายรวดเร็วไม่ต้องอาศัยความชำนาญครับผมการร่อน เพราะมันใช้อุปกรณ์ไงครับ ร่อนก็ร่อนร่อนลงมาร่อนลงมาลงมา เรามาดูครับผม ตารางที่1ชนิดของข้าวสาร และลักษณะของข้าวสารที่แยกได้ตามวิธี การหยิบออกที่เราเลือกครับ ก็ชนิด ของสารที่แยกได้ก็คือ เมล็ดข้าวสารครับผม ลักษณะของสารที่แยกได้ก็คือ ของแข็งสีน้ำตาลอ่อนรูปร่างวงรี ครับ 2การร่อน ชนิดของสารที่แยกได้ก็คือเมล็ดข้าวสารนะที่มีขนาดลอดผ่านรูตะแกรงนะครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็เมล็ดข้าวสาร และเมล็ดข้าวเปลือกที่มีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงก็จะอยู่ข้างบนครับผม นี่ที่แยกมาได้ครับผม ลักษณะของสารที่แยกได้ก็ นี่แหละครับสีน้ำตาลอ่อน ของแข็งสีน้ำตาลอ่อนขนาดเล็ก แล้วก็ของแข็งสีน้ำตาล และก็ของแข็งสีเหลืองรูปร่างวงรีครับผม นี่แหละครับผม ก็จบลงไปแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ